หลังจากกลับมาจากบ้านเกิดแม่ฉัน กลับมาจากสรงธาตุยายทวดแล้วแม่นบ่ มาฮอดหญิงเอ้ย คุณนายชมพูนุชเฮ็ดหยังวะติ ก็คือจั่งบอกนั่นละ หลังจากงาน เนื้องัวเหลือบักหลายค่ะ เนื้องัวที่เขาเจ้าฟักไว้ คุณนายชมพูนุชผู้ที่จ่มเก่งๆ แต่ว่าใจดีบักคัก กะฟ้าวเฮ็ดหยังวะติ จัดแต่งแบ่งบายเฮ็ดส้มค่ะ คั้นส้มไว้ถ้าแม่ดองไปกินอยู่ชลบุรี นี่ละบอกเลยว่าความอยากให้ผู้นั้นผู้นี้แม่ย่าฉันนั่นลาวมีไว้เต็มเปี่ยมเลยเด้ อันแล้วบัดนี้ตอนที่ไปบ้านยายทวดนั่นแหม ไปได้ไข่มดแดงค่ะ เขาเจ้าก็แย่ไข่มดแดงมาขายพอดี 100 ได้บักหลาย แม่ฉันเลยซื้อเอามาสองถุง มันก็ยังบ่แล้วเด้ ก็มีน้อง FC น้องลูกเพจที่เขาเจ้ามาซื้อครีมมื้อวานนั่นล่ะ เขาเจ้าก็เอามาฝากพร้อมค่ะ น้องว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ้ย คันฮู้ว่าบ้านหนูกับบ้านพี่ดุจอยู่ใกล้กันปานนี้นะ หนูสิบ่อึดแต่ของต้อนของฝากมาให้พี่ดุจดอกจ้า ว่าซั่นว่า อุ้ย น้องน่ารักบักคักเลย ขอบคุณหลายๆเด้อ แล้วแลงๆนี่แม่นบ่ กับข้าวในแลงนี่ก็ลาภปากอีกแล้วค่ะ โอ้ย กินอาหารชั้นสูง คุณนายทองเดือนก็สิทำการเป็นคนลาบค่ะ ลาบ อันเดียวเดียวเดียว บ่แม่นลาบ ฉันเว้าผิด ก้อยไข่มดแดง <laughs> เอาแล้วลำหาลาบ สงสัยอีนี่อยากกินลาบงัวอีกแล้วเด้นี่ อยากสิบอกว่าก้อยไข่มดแดงนะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ฉันมักบักคักเลย แต่ว่าแม่ย่าลาวสิเฮ็ดได้ฮู้บ่ ลาวสิเอาไปทำหมกนำค่ะ แม่ฉันลาวก็แบ่งไว้ให้แม่ย่าหมกพร้อม และนี่ขอบคุณรีวิวจึ้งๆ อีกหนึ่งรีวิวเด้อ พี่ดุจคะ มาขอรีวิวน้ำตบจ้า จากเป็นคนที่ผิวแห้ง ใช้น้ำตบไม่ถึงเดือน มันเลิศมากเลยจ้า เป็น FC เด้อจ้า แฟนฝรั่งหนูจะชอบถามทุกเช้าว่า วันนี้เมียฟังเลดี้ ฮือฮือ เสียงหัวเราะเจ้าแม่ยาย หนูฟังจนเราจำได้ ย้ำอีกรอบเด้อจ้า น้ำตบมันเลิศแฮง ขอบคุณเด้อค่ะ ตอนนี้เด้อ น้ำตบจากราคา 490 เหลือ 390 โปรยาวๆเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นน้ำตบ เซรั่ม ครีม แล้วก็ฟลูอิด ย้ำเด้อจ้า จากราคา 490 เหลือ 390 ส่งฟรีทุกรายการเลยเด้อ แล้วก็โฟมล้างหน้า ครีมกันแดด ครีมใต้ตา จากปกติ 290 เหลือ 250 ส่งฟรีเหมือนกัน ผู้ใดสนใจก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย คันแม่นว่าทักตอนเช้ามาตอบอีกทีตอน 5 โมงแลงก็อย่าว่ากัน เพราะว่าหยังติ ยากเลี้ยงลูกอยู่ บุ้ย อันนี้มันเป็นข้ออ้างบ่ค่ะ บ่ให้ฮอดปานนั้นดอก ทักน่ะ ฉันก็สิแบบว่าตอบช้าอยู่ประมาณบ่เกินชั่วโมง 2 ชั่วโมง เพราะว่าแอดมินก็มีบ่กี่คน ก็สิมีฉัน มีอ้ายก้อนแก้วก้อนคำ แล้วก็มีน้องอัด แล้วก็มีน้องเลขาพักการนั่นแหละซอยกัน แต่ละคนก็สิว่างแน่บ่ว่างแน่จังซี่นะ ก็สิซอยกันเบิ่งแยง แต่ว่าก็สิพยายามมาตอบให้ได้หลายที่สุด เพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าตั้งแต่ครีมเฮาลดราคานะหญิง ตั้งแต่ครีมเฮาจัดโปรลดราคายาวๆนี่ โอ้ย แชทแตกแชทแตนค่ะ แล้วอีกอย่าง FC ใหม่ ลูกค้าใหม่เปิดใจเยอะมากเลย แล้วเขาก็บอกว่าครีมมันดีอีหลี เทิงลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าหลั่งไหลเข้ามาซื้อ แต่ว่าไม่มีปลายทางนะคะ ถ้าทักมาในเพจ แต่ว่าถ้าอยากได้ปลายทางก็ไปที่ TikTok หรือว่า ตต. ร้านค้าดุจจ๋าพาแซบ หลังจากก้อยไข่มดแดงแล้วๆ แม่นบ่ แม่ย่าก็สิมาโชว์ฝีมือค่ะ โชว์ฝีมือการอูใส่ไข่มดแดงใส่ผักย่างต่างหญ้าหลายๆ อันแต่ว่าลาวใส่ไข่นำเด้หญิง แบบนี้เขาเอิ้นอูหรือเอิ้นหมก สงสัยเป็นหมกละมั้ง หมกหม้อหรือเปล่า จักเอิ้นจังใดดอก แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าค่ะ <laughs> หญิง ถามว่า ณ ตอนนี้ฉันมีความสุขบ่ ฉันมีความสุขบักคัก ฉันบ่มีเรื่องอีหยังที่สิกังวล แบบว่าในสมองฉันนี่เบาบาง เป็นหยังคือเบาบางวะติ ฉันเป็นคนบ่มีสมอง <laughs> หยอกๆค่ะ คือแบบว่ามันบ่ต้องคิดอีหยังจังซี่นะ หลังจากออกมาจากงานแล้วก็บ่ต้องกังวลนำแฟน บ่ต้องกังวลเรื่องหยังทั้งสิ้น เพราะว่าหยังติ ตะกี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำเนาะ เวลานางเครียดนำงานจังซี้ นางก็ต้องมานั่งเว้านั่งจ่มนั่นโน่นนี่ให้ฉันฟังจังซี้นะ บางทีฉันก็เครียดไปนำผัวเด้หญิง ฉันก็คิดงานบ่ออก แต่ว่าพอได้มาอยู่บ้านแบบนี้ มันก็เมื่อยบักคัก เพราะว่าหยังติ มันแล่นตำหน้าตำหลัง แต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่มีความสุขแหม แล้วที่เมื่อยทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดไปมันก็บ่เสียแรง มันก็เป็นของเจ้าของเองทุกอย่างจังซี้แหม แล้วแฮ่งแต่แม่เจ้าของเทิงแม่ย่าจั่งซี้นะ คนที่เฮาฮักมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ ฉันยิ่งมีความสุขบักคัก แล้วเท่าซุมื้อนี้ก็ยังมีเด้หญิง พวกเธอเชื่อบ่ ยังมีคนอินบ็อกซ์มาว่าให้ฉันบักคักเลยเด้ แล้วเป็นหยังมันก็ต้องอินบ็อกซ์มาว่าให้กันขนาดนี้จั่งซี้นะ ฉันก็ว่าอยู่ว่าเฮาบ่ได้เป็นญาติพี่น้องหรือบ่ได้รู้จักอิหยังกับเขา คิดดีแล้วเหรอ เธอนี่เป็นคนมั่นใจในตัวเองมากเลยนะ ที่จะเปิดบริษัทอย่างเงี้ย ฉันถามเธอหน่อย ไม่มีใครห้ามเธอเลยเหรอ หลุด ว่าซั่นว่าให้ฉัน โอ้ย ฉันละงึด <laughs> ระวังนะ ระวังความมั่นจะพาความหายนะมาให้ตัวเองนะ ว่าซั่นว่า เอ้า บัดสิว่าแหม เอาจริงๆเด้อ ฉันก็บ่แม่นคนมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นกะโหลกมั่นเบ้าดอก แต่ว่าฉันเป็นคนที่คิดริเริ่มแล้วก็เฮ็ดอิหยังแต่สิ่งดีๆจั่งซี้นะ แล้วบริษัทที่พวกฉันเปิดมา หลายคนก็ถามอีก เปิดมาเฮ็ดอิหยัง เปิดมาขายอิหยัง ฉันก็บอกแล้วค่ะ ขายปากเจ้าของนี่ละ ขายทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับออนไลน์ค่ะ ที่ได้เงินยกเว้นพนัน ก็คือเปิดมาเพื่อมาเฮ็ดออนไลน์แบบเต็มรูปแบบจั่งซี้แหม เข้าใจบ่ <laughs> ซุมื้อนี้การเปิดบริษัทมันบ่แม่นแค่ว่ามานั่งขายของอยู่หน้าร้าน มีบริษัทแล้วต้องเอาของมานั่งขายมาวางขายอยู่หน้าบริษัทจั่งซี้ มันบ่แม่นแล้วค่ะ เปิดบริษัททำออนไลน์ ทำออนไลน์แบบเต็มรูปแบบ และนี่ค่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ เพิ่นยังบ่ละเด้ กินข้าวแลงแล้วเพิ่นก็ไปหาไต่แมงกอกอีกคือเก่า แต่ว่าไปตะเว็นๆค่ะ เพราะปู่แม่ย่าก็ห้ามแล้วว่าอย่าไปตะเว็นมันบ่ออก นางก็ไปคือเก่า ได้มาสามโตคือเก่า แต่ว่าอันใดหลายๆ โยเยโยเยเนี่ย พ่อปู่กับแม่ย่าไปไต่เด้ ไปไต่ประมาณเที่ยงคืนตี 1